ขอถวายความนอบน้อมบูชาต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอเจริญสุขญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟัง ทุกๆท่าน วันนี้อาตมาภาพ ก็มีโอกาส ได้น้อมนำ ธรรมะคติธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาปรารภ แสดงต่อท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย เป็นปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์แห่งนี้ ตามสมควรแก่เวลา สำหรับวันนี้ ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ขอน้อมนำ เรื่องราว ธรรมะที่เกี่ยวข้องกับ การประกอบสัมมาชีพ ในยุคปัจจุบันซึ่งก็เป็นยุคที่ เศรษฐกิจก็ดีความเปลี่ยนแปลง ของบ้านเมืองและสถานการณ์โลก ที่มีความไม่แน่นอนทั้งหลายทั้งปวง ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นก็มากมาย ซึ่งก็อาจทำให้ เราทั้งหลายนั้น จะต้อง ประสบพบกับ ความเปลี่ยนแปลง ของตนเองความเปลี่ยนแปลงของอาชีพ ของตน ซึ่งก็จะเห็นว่า บางท่านนั้น ก็ ถึงภาวะการตกงาน ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาบางท่านนั้น ก็ ถึงขั้นที่ว่า ไม่รู้ จะประกอบอาชีพอะไร ในการที่จะเลี้ยงตัวเลี้ยงตน ให้เป็นไป เพราะมีภาระ มากมาย หลายท่านหลายคนบอกว่า ตัวเราท่านทั้งหลาย เป็นคนมีค่า มีค่ามีราคา อย่างไรบ้าง ก็มีการแจกแจงว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งนั้น เป็นคนที่มีค่าก็คือค่าใช้จ่าย มากมาย เช่น ค่าเลี้ยงชีพอาหาร การดำรงชีวิต ปัจจัยสี่ทั้งหลายก็ดี ค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟ ค่าดูแล ลูกเต้าสามีภรรยาพ่อแม่ นอกจากนั้นก็มีค่าอื่นๆอีกนะ ปัจจุบันมีทั้ง ค่า อินเทอร์เน็ต เพราะว่าทุกคนก็มี อุปกรณ์เครื่องใช้ ในส่วนของเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพราะฉะนั้นก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตามตัว แต่ว่า อาชีพ ก็กลับตรงกันข้าม ก็คือลดน้อยถอยลงตามตัว เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า เป็นความหนักใจ ของผู้คนในสังคม ในทางพระพุทธศาสนานั้น ญาติโยมจะเห็นว่า มีหลักธรรม ที่นำไปสู่ความสำเร็จ ในอาชีพ ก็คืออิทธิบาทธรรม ญาติโยม อันได้แก่ ฉันทะ ความ พอใจ ปรารถนาที่จะกระทำให้ สำเร็จประโยชน์ วิริยะความภาคเพียรพยายาม ที่จะกระทำให้สำเร็จ โดยที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากและอุปสรรคทั้งหลาย จิตตะก็คือการเอาใจ จดจ่อ ใส่ใจ กับสิ่งที่กระทำบำเพ็ญนั้น ประกอบอาชีพเหล่านั้น ให้เป็นไป มันบกพร่องตรงไหน หรือ มันขาด อะไร หรือไม่สมบูรณ์แบบไหน ก็แก้ไขเปลี่ยนแปลง ไปตามนั้น อย่างไม่ท้อแท้ ไม่สิ้นหวังไม่เลิกล้มความตั้งใจ และวิมังสา ก็ทบทวนไตร่ตรอง ในสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาด ที่เกิดขึ้น เพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ให้ดีต่อไป นี่เป็นหลักแห่งการนำไปสู่ความสำเร็จในอาชีพ ดังนั้น ญาติโยมจะเห็นว่า ผู้ที่ดำรงตนอยู่ ด้วยความ เชื่อมั่น ศรัทธา ต่อหลักธรรมในทางพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนเอง ที่มีตรัสว่าอัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา ตนแลนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรา พึ่งตนเอง เป็นเบื้องต้นเสียก่อน ไม่รอคอยการช่วยเหลือจากบุคคลอื่น ว่าทำไมเราต้องรอคอย ว่าให้คนโน้นมาช่วยให้คนนี้มาช่วย เพื่อที่จะให้เข้าใจว่า เมื่อใดก็ตามที่เราพึ่งผู้อื่น นั่นหมายถึงว่าเรากำลัง เรียกว่า ดูถูกความสามารถของตนเอง ปฏิเสธความสามารถของตนเอง แล้วก็ ไม่ยอมที่จะพึ่ง ตนเอง ไม่ดึงศักยภาพ ของตนเอง ออกมาใช้ สังเกตว่า เมื่อเราทำเช่นนี้ เราก็กลับกลายเป็นผู้ทำลาย ศักยภาพของตนเองไปในตัว ดังนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังจะเห็นว่า ในการที่เรานั้น พึ่งตนเอง เราก็ จะมีความ ตั้งใจ ในการที่จะดึง ความสามารถของตนเองออกมาใช้ ตามสติปัญญาของตน ตามกำลังความสามารถของตน จากนั้นจึงค่อยหาทาง ที่จะพัฒนาต่อยอด แล้วก็ อาจ หาช่องทางในการที่จะ ได้รับความเอื้อเฟื้อจากผู้อื่น ซึ่งก็จะเป็นการดี ฉะนั้นจะเห็นว่า ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขึ้นอยู่กับ ความคิด เบื้องต้นของเรา ว่าเรามอง ภาวะการที่เราไม่ได้ทำงานหรือไม่มีงานทำ หรือกำลังลำบาก เรื่องการงานอาชีพของตน อย่างไร ถ้าเราไปมอง โดยใส่ใจอยู่กับความรู้สึก ของตนเองนั่นแหละว่า นายจ้าง ไม่ดี ไม่น่า ให้เราออกจากงาน ไม่สงสารเราเลย ก็มัวแต่ไปนั่งโทษสิ่งโน้นสิ่งนี้ หรือ เรา มานั่งกลัดกลุ้มอยู่ว่า ไม่มีใครช่วยเราเลย แล้วชีวิตจะเป็นอยู่อย่างไร จะทำการทำงานอะไรได้ โลกเป็นอย่างนี้ มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย เศรษฐกิจก็ตกต่ำย่ำแย่ลงไป ชีวิตจะดำเนินต่อไปได้อย่างไร จะทำมาหากินแบบไหนได้ แล้วก็ไม่ได้ที่จะดิ้นรนพยายาม สร้างอาชีพให้แก่ตนเองเลย มันก็จมอยู่อย่างนั้น เรื่อยไป ญาติโยม แต่ถ้าว่าเราพลิกมุมมองของตนเอง ด้วยการที่ว่าเรามองว่าทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ มันย่อมมีความเปลี่ยนแปลงไปตลอด เราจะยึดอยู่กับอาชีพเดิม ซึ่งเรานั้นได้พ้นไปแล้ว ไม่ได้ เราจะไม่เปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองเลย ในภาวะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ เราจะไม่มองหาอาชีพใหม่ เพื่อพิสูจน์ตัวเองใหม่ หรือว่าพัฒนาตัวเองในรูปแบบใหม่ สร้างความสามารถให้เกิดขึ้นแก่ตนเองในรูปแบบใหม่อาชีพใหม่ ในยุคโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องปรับมุมมองเป็นเบื้องต้น จะบอกว่าเปลี่ยนมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิก่อน เพื่อปรับใจของเราให้เกิดศรัทธา เหมือนดังมหาเศรษฐีชี้แนะยาจกคนหนึ่งว่าซากหนูที่ตายเนี่ย หากว่าคนมีปัญญานำไปแล้วสามารถที่จะทำให้ตนนั้นกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ จากซากหนูที่ตายไร้ราคาไร้คุณค่า ก็จะเห็นว่าผู้ที่มีปัญญาก็คือสามารถที่จะมองได้อย่างกว้างขวางและยาวไกลเนี่ยมีสายตาที่ยาวไกล คือมองในมุมที่ดี มองในมุมที่สร้างสรรค์ มองในมุมที่เป็นเชิงบวก ว่ามันจะสร้างประโยชน์อะไรให้แก่เราบ้าง ซึ่งในขณะเดียวกัน ก็ต้องหลีกเลี่ยง มุมมองที่ไม่สร้างสรรค์ ก็คือมุมมองทางลบ และมุมมองที่ เป็นไปในทางทุจริต ที่เป็นมิจฉาอาชีพ ก็คืออาชีพที่ผิด พูดง่ายๆก็คืออาชีพที่เป็นโทษ ไม่ไปสร้างความเดือดร้อน ให้แก่ผู้อื่น ไม่ไปทำลายเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย เช่นค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าสัตว์ ผิดกฎหมาย ค้าขายในสิ่งที่เป็นโทษ ก็จะเห็นว่า เมื่อเรามองได้อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเกิดปัญญา ได้ด้วยตนเอง มองอาชีพในปัจจุบัน ให้ออก เลือกที่จะประกอบอาชีพให้เหมาะสมแก่ความสามารถของตน สำรวจ ดูว่า ภาวะของตนในปัจจุบันนั้น สามารถประกอบอาชีพ อะไรได้อีกบ้าง เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเงินทองฝืดเคืองหายาก ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นก็มากมาย เราจะพึ่งอาชีพเพียงอาชีพเดียวนั้น อาจจะไม่พอ ถ้ามันพอก็ดีไป นะถ้ามันพอก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่พอ เราจะประกอบอาชีพเสริม อื่นใดที่สุจริต ไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน เพื่อเสริมรายได้ให้แก่ตน ในปัจจุบัน ก็จะเกิดอาชีพใหม่ จากอาชีพหลักก็มีอาชีพเสริม อาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้น ลงทุนน้อยลง หรืออาจไม่ลงทุนเลย ด้วยเงินแต่ลงทุนด้วยแรงสติปัญญาและความคิด จึงควรที่จะ พิจารณาเช่นนี้ เพื่อหาอาชีพเสริมแก่ตน เหมือนอย่างบางอาชีพ ที่เรียกว่า ยุคสมัยที่ไม่สามารถ ที่จะประกอบอาชีพ ที่เป็นอาชีพหลักเดิมของตนได้แล้ว บางท่าน ไม่สามารถขายของ หน้าร้านได้ แต่ของที่ตนเองขายอยู่ ก็ยังมีอยู่ ใน สถานที่ ร้านค้าของตน ก็มาดูการค้า โดยการใช้ขายทางออนไลน์ ผู้คนก็ค้าขายกันทางออนไลน์ได้ก็มีอาชีพใหม่ขึ้นมา ปัจจุบันการขายของ ไม่จำเป็นต้องขายทางหน้าร้านแล้ว มีระบบการขายทางออนไลน์ มี ผู้ที่ บริการ มารับของแล้วก็ไปส่งถึงบ้านถึงที่ถึงบริษัท เหมือนเจ้าของร้านกาแฟ ร้านหนึ่ง ซึ่งเมื่อเกิดภาวะ ที่ถูกห้ามขาย หน้าร้าน ก็จึงมาปรับ เป็นการขายกาแฟ ทางออนไลน์ แล้วก็มีบริการจัดส่งถึงที่ ก็ปรากฏว่า ก็มีรายได้เสริมเข้ามา มีรายได้เสริมเข้ามา จากกาแฟแล้วมันก็ขายอย่างอื่นได้ด้วย นะขายอย่างอื่นได้ด้วย จนบางท่านบางคนก็กลับมา สำรวจ ตนเองว่าความสามารถที่ตนเองมีอยู่ทำอะไรได้บ้าง บางคนก็ ทำขนมเป็นบางคนก็ทำอาหารเป็น นะบางท่านก็รู้ว่า ร้านเพื่อนบ้าน เขาก็ต้องปิดเหมือนกันแต่เขาทำกับข้าวเป็น ทำผลิตภัณฑ์อย่างโน้นอย่างนี้เป็น ก็ติดต่อกัน เขาขายทางออนไลน์ไม่เป็นแต่เขาทำเป็น เราก็เป็นตัวแทน ขายทางออนไลน์ให้รับจากเขาก็ไปส่งต่อ เราเนี้ยก็เรียกว่าเป็นอาชีพเสริม เกิดขึ้นจากอะไรญาติโยมก็เกิดขึ้นจากการมองว่า เราจะประกอบอาชีพที่สุจริตอย่างไร ในยุค ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วก็ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ปรับตัวให้ทัน กับเหตุการณ์และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น เมื่อเรา ได้สำรวจแล้ว พิจารณาตนเองดูแล้วถึงขีดความสามารถ เพราะบางท่านบางคนนั้น ทำอาชีพเดิมอยู่ แต่ ยังไม่ได้ดึงความสามารถที่ตนเองถนัดออกมาใช้เลยในชีวิต จนกลายเป็นว่าหลายท่านนั้น ประกอบอาชีพหลักแต่ก็มีงานอดิเรก เสริมเข้ามานะเป็นงาน ที่สำรอง แต่ว่างานสำรองนั้นเป็นงานที่ตนชอบเป็นงานที่ตนถนัด เพราะนั้นเมื่อมาสำรวจได้อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถของตนเอง ซึ่งก็เป็นการ ไม่ดูถูก ความสามารถของตน ไม่ละเลย ความสามารถที่เป็นพรสวรรค์ ของตนเอง แล้วก็ได้ ดึงศักยภาพของตนเองออกมาใช้ พัฒนาต่อยอด ให้มีคุณภาพ ยิ่งขึ้น จนบางครั้งบางที เมื่องานอาชีพหลักของตนนั้น ถึงเวลาที่ ตัวเองทำอาชีพสำรองหรือกิจกรรมเสริมนั้น ได้อย่างมั่นคงมั่นใจแล้ว เราก็ พร้อมที่จะละทิ้งอาชีพหลักได้เหมือนกัน เพราะมันก็พอชดเชยกันได้แล้ว พร้อมที่จะพัก แล้วก็ทำอาชีพที่ตนรักที่ตนชอบ แต่ถ้าว่ามันยังไม่พร้อมที่จะพัก เราก็ทำควบคู่กันไปได้เมื่อเรามีกำลัง แต่ถ้าว่า ควบคู่ไม่ได้ ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเลือกอาชีพใหม่ ญาติโยม นอกจากนั้น ก็นำหลักของอิทธิบาทธรรมนั่นแหละมาประกอบ กับการ ดำรงตนด้วยสัมมาอาชีพ ชอบใจในเรื่องของหลวงพ่อ พระพยอม กัลยาโนวัดสวนแก้ว ขอเอ่ยอ้างนามของพระเดชพระคุณท่าน ท่านนั้นได้มีโครงการ สัมมาชีพเกิดขึ้นในวัด โดยให้ เรียกว่าผู้คนที่ เลิก ใช้ของในบ้าน ของใช้เนี่ย ที่เราเลิกใช้แล้วจะดีอยู่ก็ตามหรือจะเสียแล้วก็ตาม ผู้คนไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหน ก็เอาไปบริจาคไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ ที่เลิกใช้หรือมันเยอะเกินไปก็เอาไปบริจาคที่วัดสวนแก้ว แม้กระทั่งหนังสือเก่าเอกสารเก่าตะกร้ากระเช้าโต๊ะตั่งถัง เก้าอี้ ทุกอย่าง แล้วท่านก็ นำไปทำอะไรโยม ท่านก็ไปเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ของ คนยากจน ก็เรียกว่า ผู้คนนั้น ก็ ที่ซ่อมเป็น ก็ไปซ่อมให้ท่าน ซ่อมแล้วก็มาจำหน่ายเป็นสินค้ามือสอง ในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น ในตึกของวัด ญาติโยม จากนั้นก็เอาเงินที่ผู้คนไปซื้อสินค้ามือสองนั่นแหละ ก็เอามาหมุนเวียนเป็นค่าจ้าง ให้ผู้ที่เขา ไปบริการซ่อมแล้วก็จำหน่าย นอกจากนั้นก็ให้ผู้คนที่มีกำลังมีฐานะไปประมูล ของเก่า ที่ยังใช้ได้ ถ้าซ่อมเองเป็นก็ไปซ่อมขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น ถ้ามันซ่อมไม่ได้แล้วอาจจะเหมาประมูล ไป แยกชิ้นส่วนขายเป็นของเก่า เพื่อ นำไป รีไซเคิลใหม่ ก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นส่วนของผู้ที่มาประมูลไป และนอกจากนั้น ก็ที่ดินของวัดที่พระเดชพระคุณท่านซื้อขยายที่ แล้วก็ให้ ผู้ที่เรียกว่า ยากจนไม่มีงานทำไปช่วยกันทำเกษตร ท่านก็เพาะปลูกพืชผักผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จำหน่าย เมื่อจำหน่ายแล้วก็เอา ปัจจัยเงินทองที่จำหน่ายได้นั้นมาบำรุงวัดบำรุงพระศาสนา แล้วก็จ่ายเป็นค่าแรง ให้แก่ผู้ที่ไปเพาะปลูก ร่วมกัน นี่ก็เรียกว่าสร้างสัมมาชีพให้เกิดขึ้น คำหนึ่งท่านบอกว่า ไม่ต้องไปคิด ที่ทำลายชีวิต ไม่ต้องไปคิดทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องไปทำลายเบียดเบียนกัน สัมมาอาชีพ ทำได้ ง่ายดายเยอะแยะมากมาย ที่จะเลือกสรรทำได้ เพราะฉะนั้นทำไป เดี๋ยวมันก็ดีเอง ทำไปเดี๋ยวมันก็เกิด เป็นประโยชน์ขึ้นแก่ผู้กระทำเอง เพราะฉะนั้น ทุกคนเลือกที่จะประกอบสัมมาอาชีพได้ เพราะมันสุจริตไม่มีโทษ ดังนั้น แนวทางของท่านก็จึง ประสบผลสำเร็จมาจนถึงปัจจุบัน ญาติโยม เพราะฉะนั้นนี่ก็คือมอง หาอาชีพ หางานที่ ทำเสริม คิดหาอาชีพใหม่ ไม่จมอยู่กับอาชีพเดิม ถ้ามันไม่ดีแล้ว มันไม่เหมาะสมแก่เราแล้วก็คิดหาใหม่ ทบทวนสำรวจดู ว่ามีอะไรที่เราสามารถทำได้ ถ้ามันไม่มี ก็สร้างใหม่พัฒนาใหม่ได้เรียนรู้ใหม่ได้ เพื่อที่จะสร้างอาชีพใหม่ของตนขึ้นมา เพราะฉะนั้นญาติโยมก็จะเห็นว่า ศรัทธาที่ประกอบด้วยฉันทะ ในอิทธิบาทธรรมนั้นญาติโยม ทำให้เรานั้น เกิดศรัทธา เพราะเราพอใจ ที่จะ กระทำความดีที่สร้างสรรค์ เพราะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็ ทำให้ฐานะของเราดีขึ้นมั่นคง เหมือนคนยากจน เห็นหนูก็เอาไปขายให้คนเลี้ยงแมว เมื่อคนเลี้ยงแมว ซื้อหนูไปแล้ว ก็ได้ คนขายหนูก็ได้สตังค์ ก็เอาไปซื้อ สิ่งอื่นเพื่อไปขายต่อ จากนั้นก็ไปซื้อ ลูกหมูไปซื้อลูกวัว ไปซื้อลูกแพะลูกแกะ ก็ทำให้เป็นฟาร์มขึ้นมาก็จนเรียกว่ามีฐานะมีความร่ำรวย นี่แหละก็ถือว่าด้วยฉันทะความพอใจ เมื่อฉันทะเกิดมันก็มีความเพียรพยายามเอาใจใส่ที่จะพัฒนาต่อยอดทบทวนสิ่งไหนที่ควรแก้ไขปรับปรุงพัฒนา ก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นแหละคือธรรมะที่นำไปสู่ความสำเร็จ ของอาชีพ ที่สุจริตนั่นเองก็จึงขอฝากไว้เป็นข้อคิด สำหรับปาฐกถาธรรมในวันนี้ ซึ่งก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมว่าอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยอย่าจนหนทาง เราต้องพึ่งตนเองเพื่อที่จะดึงศักยภาพของตนเองเคารพความสามารถของตนเอง แล้วก็ ยินดีพอใจในความสามารถของตน เพื่อนำพาตนให้สำเร็จในอาชีพด้วยอิทธิบาทธรรมดังที่กล่าวแล้ว สำหรับปาฐกถาธรรมวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และความตั้งใจในการทำความดีของญาติโยม ได้มาเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย ทำให้ญาติโยมนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ จงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมั่นคงเชื่อมั่นในความดี มีสติปัญญาจะพัฒนาตนเองและอาชีพให้มั่นคงเพื่อนำมาซึ่งความสุข สวัสดีแก่ตนสืบไปขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง ธรรมะเพื่อความสำเร็จของอาชีพ โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร